สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัย พี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมและดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์เรา3คนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว ญี่ปุ่น
ไม่ญี่ปุ่นแล้ว
สวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เป็นหนังสือ
ครับ คงไม่ใช่ขนมปังนะฮะ
ชีวิตภาษาวัฒนธรรมญี่ปุ่นไปนี้นะครับของคุณ โกสิทธิ์
ทิพย์เทียมพงศ์
ครับซึ่งคนโกสิทธิ์ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านญี่ปุ่น
รู้เหรอใช่เหรอ
นะ ก็ไม่เชี่ยวชาญที่จะเขียนหนังสือญี่ปุ่น
เขาอาจจะเป็นนักเรียนที่กลับไปเรียนอยู่ที่นั่น
คุณโกสิทธิ์เขามีหลายอย่างนะฮะ
51,000 เยนเป็นเงินเท่าไหร่คูณเท่าไหร่
เดี๋ยวขอคุณผู้ชมดูพี่เล็กไปก่อนนะฮะผมกับคุณเมย์ขอปรึกษาเรื่องการซื้อของในญี่ปุ่นก่อนนะฮะ
พี่เล็กพูดสิฮะพี่เล็กพูด
นะพี่เล็กพูดไปดิ
ผมจะพูดอะไรครับ
ขายหนังสือไงขายหนังสือ
รู้แต่อัตราตอนนี้เงินเยนก็32 บาทกว่า ขึ้นลงอยู่ที่
32แล้วกันนะ
สามไม่
จะตีไป 33ก็1,000 เยน1,000
ได้ต้องประมาณ
เยนเป็นเงินเท่าไหร่ฮะ
ก็3,000
3,300 เฮ้ย 10,000 เยนดิ10,000
3,360
เยนเท่ากับ 3,300
3,300
3,360ประมาณเนี้ย
ก็15,000 กว่า
มันมีขึ้นมีลงอยู่
10,000 เยน
16,000
ก็ประมาณ 15,000 16,000
ก็ให้มือพี่เล็กไป13,000ก็พอ
ใช่คือเรากำลังจะฝากพี่เล็กซื้อ
เอากล่องมาก่อน ให้มันส่งกล่องมาก่อน
นาฬิกาจากญี่ปุ่นฮะไม่ใช่อะไร อย่างที่บอกไปเมื่อ 2-3 เทปที่แล้วว่า G-Shock เนี่ยมันก็มีบางรุ่นที่เล่นได้อ้าวใช่เทปที่ก่อนนู้นเราคุยเรื่อง G-Shock กันน้องฝึกงาน3คน
ใช่ใช่ครับ
ไปไหนกันหมดละ
ก็ฝึกแค่นั้นนะวันนั้นนะวันสุดท้าย ที่ถ่ายเราอะ
โลกนี้มันก็ต้องหมุนไป
แล้วคนเนี้ยเฮ้ยคนนี้คนผมจำหน้าได้
คนนี้มาแล้วคนนี้จำได้เดินอยู่คนเดียวท่อมๆไปรอบๆด้วยความบอกว่าเวลาเมื่อไหร่จะหมด
ยังอยู่อีกแล้ว ผมจำได้ว่าตอน หลัง6 โมงจะไปเป็นยามไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
อ๋อเหรอ
เห็นไหมหลัง6 โมงไป
ไม่ยาม
ขยัน
เป็นยาม
ที่นี่เหรอ
มาก
พอ6 โมงเช้าเข้าเวร
ไม่ยามที่นี่เหรอ อ๋อ
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
โชคดีเสียงไม่ออก
คือ ทำที่นี่เนี่ยฮะนอกจากจะต้องมี
แล้วเรามาสายอ่ะคราวหน้าต้องรีบช่วยน้องเขาหน่อย
ไม่เกี่ยว คือเรามาสายน้องเขาสายกว่า
เอาล่ะ
เพราะเขายังไม่ออกเวรมาจากที่อื่นไง <laughs> ไม่ใช่คือจะบอกว่าทำที่นี่เนี่ยนอกจากคุณจะมีฝีมือระดับ เทพระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเป็นระดับเทพอย่างหนึ่งนะเพราะว่าหนึ่งคน control กล้อง3ตัว นะส่วนข้างในเนี่ยเรามีเขาเรียก TD
อืม
ใช่ไหมฮะ TD เนี่ยนอกเหนือไปจากการตัดต่อสวิตช์ภาพแล้วก็ยังต้องมา play CG ดูเสียงเพราะว่าคนที่ทำเสียงต้องไปเสิร์ฟน้ำ
ใช่ ก็ต้องเติมน้ำมันชงกาแฟไอ้ชงน้ำชา
เอ๊ะแล้วโปรดิวเซอร์เราไปไหนอ๋อโปรดิวเซอร์เรา
โปรดิวเซอร์มาเสิร์ฟน้ำ
อืม
คือทุกคนมีความสามารถพิเศษเพราะฉะนั้น เวลาคุณเห็นใบสมัครของใครเจ้าของกิจการนะแล้วเห็นว่าเขาเคยทำงานที่ไหนมาโดยเฉพาะผ่านงานที่ News One ผ่านงานที่ astv มา แนะนำว่าให้รับไปก่อนเลย
ทำได้สารพัดงาน
คุณจะได้บุคลากรที่มีคุณภาพเมื่อเทียบกันแบบปอนต่อปอน
อืม
น้ำหนัก แต่ผมเห็นด้วยนะครับอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างแท้จริงนะฮะ
<laughs>
คุณไปดูถ้าเอาในแวดวงโทรทัศน์เนี่ยนะฮะ ไปดูทุกสถานีมีคนจาก News One มีคนจาก ASTV ไปอยู่ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นช่องไทยรัฐเดลินิวอะไรนะ อมรินทร์
ดูมอส
มีคนจากที่นี่ไปอยู่กันหมดฮะ แล้วทุกคนเวลาไปอยู่ที่นี่ โหยหาอยากจะกลับมา
ทำไมอิ่มเลย
แต่ว่าเราไม่รับฮะ
เอาละ
อ๋อ ยิงซะด้วยเรายิงด้วยนะ
คือที่นี่เราค่อนข้างจะให้อิสระเสรีเหมือนโอบามาไป
เออ
เพราะว่า
กินเฝอ
อืม
ก็ถือว่าทุกคนก็มีเส้นทางกันไปแต่ว่าอยู่ที่นี่เนี่ย อันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่า เป็นนโยบายของผู้บริหารที่ เปิดโอกาสให้ทุกๆคนที่อยู่ทำงานที่นี่ ได้มีโอกาสทำงานอย่างเต็มที่ฝึกทั้งอยากจะคิดอยากทำอะไรได้ทำเต็มที่
โอเคเที่ยวกับธรณ์
หัวเราะอะไรฮะ
ผมชอบอะไรอย่างนี้ที่สุดแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันเป็นคลิปจริงมันต้องอย่างนี้แหละคือเราไม่เคยมีใครบอกเลยนะว่ารายการของเราเนี่ยเป็นรายการแนว
แนวอะไรฮะ
ก็คือแนวจริงๆอ่ะคือหลุดออกมาจากกรอบของแนวปกติแนวปกตินี่เขาจะเป็นพวกอินดี้พวกอะไรของเรานี่มันหลุดทะลุเกินอินดี้แล้วคือจริงๆบางทีเราจัดรายการอยู่เราก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่า
อ่าฮะ
เราอยู่บนโลกหรือเปล่า
ผมเคยไปดูที่อาจารย์ไปอัดรายการโอ้โหเตรียมนู่นเตรียมนี่พร้อมทุกอย่างฉากเชิญคนคุมเฮ้ยน้องตึ๊บตึ๊บตึ๊บรู้มีป้ายเดินบอกหมดเวลาเท่าไหร่โอ้โหเพียบ
มีไหมมี มี
ยุ่งยาก
พร้อมทุกอย่าง ใช่ นี่ไม่ต้องเลย
แล้วขอโทษเวลานั่ง จะเข้ารายการแล้วยังต้องมาเดิน เติมแป้งเติมอะไรโอ
อ่าใช่
้ ที่นี่เหรอฮะ
นั่นเริ่ม
ขี้มูกติดยังไม่เอาออกเลย
แต่งหน้ามาได้หลายชาติแล้วนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิด
อืม
เขายังมีแต่งหน้ากันอยู่
อย่าบอกว่ามีเลยครับ ไอเขาเรียกอะไรนะแป้ง ที่แต่งหน้ายังใช้อันเก่าอยู่เลย ตั้งแต่อาจารย์ใช้เมื่อคราวที่แล้ว
ไม่ต้องห่วงนะฮะสาระมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของ องค์ประกอบเล็กๆน้อยๆ
คือ คุณจะแต่งตัวใส่สูทผูกไทหรือมีไฟกี่พันวัตต์มีกล้องคมชัดระดับ Super HD อะไรก็แล้วแต่ ของอย่างนี้มันอยู่ที่หัวสมอง ซึ่งของอาจารย์นะไม่ได้ของผมหรือของพี่เล็ก
ไม่ต้องห่วง เราจะดันด้นกันต่อไปนะฮะช่วงนี้เที่ยวกับธรณ์กันมาอยู่ในหน้าฝนนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมคงจะสามารถ จับ
กบ
กบแล้วทำไมอึ่งอ่างมันชอบ
แล้วเมื่อกี้นี้ที่ผมบอก
ทำไงให้อึ่งอ่างออกจากบ้านเนี่ย
กบกับอึ่งอ่างต่างกันไงฮะ
กบ
คางคก
คืออึ่งอ่างเนี่ยมันตัวจะกลมๆขาหลังเนี่ยจะเล็กเรียวไม่มีสามารถที่จะโดด
อาจจะละอึ่งอ่างอึ่ง
มันจะร้อง
อ่าง
แล้วคางคกอ่ะ
อึ่งอ่าง คางคก
คอก
หนังก็เป็นมะระหนังมีพิษ
แล้วกบอ่ะ
กบขามันโดดยาวโดดได้ไกลตัวเปียว
แล้วเวลาเราเห็นมันเดินอยู่เราจะรู้ได้ไง
ได้เขียดไหมล่ะ
ๆเอาอีกถ้ากบนี่มันโดดแผวเลย
ได้เขียดอ่ะ
เขียดมันจะตัวเล็กกว่ากบ <laughs> จริงเขียดมันจะตัวเล็กกว่าแล้วปาดนี่ยังเล็กกว่าอีกแล้วร้องนี่คอจะปุง
มี ปาดเขียดกบอึ่งอ่างคางคก
กินได้หมดยกเว้นคางคก
ตัวไหนใหญ่สุด
<laughs> กบ
แล้วเราจะรู้ได้ไงถ้ามันอยู่ตัวเดียวแล้วมันใหญ่หรือเปล่า
อ๋อมันสังเกตได้ง่ายคือถ้า <laughs> คุณเมย์ไม่เคยเดิน
ผมเห็นวันก่อนผมเดินอยู่แล้วมันพยายามตะกายน้ำอยู่เนี่ยผมก็ไม่รู้มันตัวอะไร
อ่ะ
คือในกรุงเทพปกติเนี่ยกบเนี่ยค่อนข้างจะตัดทิ้งไม่ได้เพราะว่าไม่ค่อยมีกบ
ใช่ใช่
ของเราเนี่ย
จะมีคางคก
คางคกกับอึ่งอ่างจะเป็น player หลักแล้วตัวสำรองก็จะเป็นพวกเขียด
อ่า
ต้นป่าก็เลยหายาก
ครับ
ป่ามันต้องอยู่ในป่า
อืม
เพราะงั้นให้เดาไว้3ตัวแล้ววิธีการรู้จริงๆก็คือเอามือจับ ถ้าเกิดคางคกจับมันก็จะไม่เคยเอ้ยถ้าเกิดกบจะอึ่งอ่างจับมันก็จะพองเราก็จับได้
อืม อ๋อ
แต่ถ้าเกิดคางคกจับปุ๊บมือคุณก็จะ
พอง
มันมียาง
พอง
อ๋อ
ซึม
มันอายมียาง
ใช่
อ๋อ
ครับ
พองแล้วเป็นไงต่อ มือพองแล้วเป็นไงอีก
ก็มือ พองก็ไม่หาหมอเลยจะให้ทำยังไงวะ นะฮะอย่าไปจับสัตว์นะครับไม่ต้องสนใจนะครับมันจะเป็นตัวอะไรอึ่งอ่างคางคกใครก็แยกออกนะมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ลำบากยากเย็นแต่คำถามของผมคือว่าจะทำยังไงให้พวกนี้ออกจากบ้าน
ออกทำไม
ก็เปิดประตูบ้านแล้วมันจะกระโดดจากสนามมาเข้ามาในบ้าน
รวย
รวยกับผีมีมาทุกคืน
อ่ะก็บัวแต่ไปไล่มันไงมันก็เลยไม่รวย
ไม่ได้ไล่มันด้วยตอนนี้ไม่รู้จะไล่ยังไงกระโดดกันหยองหยอง
กระโดดกระ กบอึ่งอ่างคางคกเข้าบ้านเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวยปล่อยเข้าไปเลย
เนาะเหรอ โอ้งั้นเอาวันคืนนี้เอาสัก10 ตัวรู้ไหมว่าไอ้พวกนี้เนี่ยอยู่บ้านผมเยอะมาก เต็มไปหมดเลย
อาจารย์สังเกตดู
สนามหญ้ามันจะเยอะ
มันนั่นไม่หนามยาไปได้มายืน
ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะซุกใต้กระถางตอนที่อากาศร้อนหรือว่าแรงๆเนี่ยพวกอึ่งๆเนี่ย เพราะว่ามันต้องการความชื้นแล้วก็
แล้วเหรอคะ
ครับพอฝนตกปั๊บ
มันแปล ว่าร่ำรวย
มันก็จะ ออก
คือดูธรรมชาติเขาธรรมชาติเขาก็จะอยู่ในที่ชื้นๆอยู่ในนี้กระโดดเข้าบ้านทำไมในเมื่อในบ้านมันไม่ได้ชื้น
ครับ
ไม่มันหนีหมา หมาผมไม่มีอะไรกิน หน้าฝนนี่มันจะต้องรวบรวมโปรตีนให้มากที่สุด เพราะหน้าแล้งเนี่ยขุมมันจะหาไส้เดือน
เอาคางคกให้กินนะ
ไม่คือมันต้องหากินอยู่แล้วไม่ต้องให้มันกิน
เพราะฉะนั้นถ้าเขาเข้าบ้านปล่อยเขาเลย
อืม
เดี๋ยวถึงเวลาเขาไปเอง
อืม
แต่คางคกมันไม่กินมันเคยกินไปแล้วแล้วปากเนี่ยโอ้โห
น้ำลายฟูมเลยเหมือนบ้านผม
ฟูมเลยเออ
แล้วเป็นไงตายไหม
ไม่ตายหมาบ้านผมไม่เคยตายตอนนี้นอนสังเคราะห์แสงอยู่เมื่อเช้าก็เจอ บอกทำไมเป๊ะๆทำไมต้องนอนกลางแดดมันก็มองหน้าผม <laughs> แล้วก็นอนต่อมันคือทางบ้านเนี่ยที่ร่มก็มีตั้งเยอะแต่นอนกลางแดดคือ
อินดี้
ไม่ใช่มันมีคลอโรฟิล
อ๋อ
มันคือให้ข้าวน้อย
หรือมันกำลังชาร์จตัวมันเองอยู่
ใช่ไง
ใช่
คือที่
พลังงานแสงอาทิตย์
ไม่ก็คือหมาเป็นสัตว์เลือดอุ่นไงแต่มันเลือดอุ่นนี่ต้องมีจากอะไรกิน
ผมเพิ่งอ่านข่าวว่าอินเดียเนี่ยที่สนามบินเนี่ย หลังคาของสนามบินทั้งอินเดียเนี่ย ใช้เป็นโซลาร์เซลล์หมดเลย
ก็สมควรอยู่
แล้วทำไมโซลาร์เซลล์เมืองไทยใช้ไม่ได้
ทำไมเราใช้ไม่ได้
แดดเมืองไทยกับแดดอินเดียมันต่างกันหรือไง
ไม่ต่างของเราได้เยอะด้วย4 ถึง 8 ชั่วโมง
แล้วทำไมถึงไม่ใช้
หาผู้รับเหมายากตอนนี้แต่เดี๋ยวเราเริ่มใช้ตอนนี้ผู้รับเหมาเริ่มมาแล้ว
ไม่จริงถ้ามันผู้รับเหมา ผมว่ามันต้องมี ขั้นตอนที่ พิกลพิการอะไรอยู่สักอย่าง
ไม่ก็แต่ก่อนไม่มีผู้รับเหมาไงมันก็เลยไม่สามารถจะทำให้เกิด
อะไรคือผู้รับเหมา
ผู้รับเหมาคือคนที่จะเอา รับเงินภาษีเราไปแล้วก็จะสร้างอะไรที่ถูกกว่าที่เราเขาได้เงิน
มันไม่ใช่เรื่องของการไป ทับซ้อนผลประโยชน์ใครอะไร
ก็ไม่เกี่ยวกับทับซ้อนคือคุณต้องมีผู้รับเหมาก่อนคุณถึงจะได้ผลประโยชน์คุณไม่มีผู้รับเหมาคุณก็ไม่ได้ผลประโยชน์ก็เลยเอา
หรือไปขัดผลประโยชน์ใครครับธุรกิจพลังงาน
ไม่ขัด ไม่เกี่ยวก็คือมันไม่มีสมัยก่อนไม่มีไงตอนนี้มีแล้ว อีกหน่อยก็เป็นอีกหน่อยก็จะเริ่มทำแต่จริงๆทำโซลาร์เซลล์บนหลังคาสนามบิน ก็ดีแต่มันอับนะเดี๋ยวต้องใช้รุ่นใหม่รุ่นใหม่นี่เป็นกระจกเห็นไหม
อืมอืม
ที่เป็นกระจกที่เป็นแบบปล่อยให้แสงผ่านแต่จะกรองเฉพาะแสงช่วงคลื่นที่เอามาผลิตไฟฟ้าแต่แสงความสว่างก็ยังใช้ได้อันนั้นอ่ะอันนั้นดี
อืมอืม อืม ใช่ เพราะที่อินเดียนี่ก็ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลย อ่าฮะ
เพราะทันทีไม่ต้องใช้ไฟฟ้าอยู่แล้วใช้ขี้ควาย ที่ก็ไม่ขี้ควายโทษทีขี้วัว
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่สนามบินเพราะว่าพอตกกลางคืนเขาก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ที่เก็บเอาไว้ตอนกลางวัน
ที่ไหนเขาก็ใช้ขี้วัว
แล้วที่ไทยที่ไทยอ่ะที่ไทยอ่ะ
ไม่เคยเห็นเหรอ ไม่เคยเห็นนะเขาจริงๆคนอินเดียเนี่ยจะเอาขี้วัวไปตากแห้งเพื่อเอามาอันนี้ไม่ได้
อันนี้เห็น
เป็นเชื้อเพลิง
ดูถูกนะอันนี้เรื่องปกติ
ใช่
อืม
เอาเป็นเชื้อเพลิง
แปะ เขาตากยังไงรู้ไหมฮะแปะไปกับต้นไม้
ก็ใช่ไงก็สวยดี
อืม
ต้นไม้ได้ปุ๋ยด้วย
แล้วตอนแรกผมก็เอ๊ะ แผ่นอะไรกลมๆแปะตามต้นไม้เต็มไปหมด ก็พยายามจะเดินเข้าไปใกล้ๆอืม
ก็ดีไงก็ใช้หมดไงใช้ทุกอนูให้เป็นประโยชน์กลับมาถึงไม่เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรเลย
เมื่อกี้ก่อนเข้าที่เราจะคุยกันเนี่ยผมถามว่าหนึ่งเยนเอ้ยไม่ใช่ดิ10,000 เยนเท่ากับกี่บาทก็คือประมาณ3,300 บาท ใช่ไหม100 เยนเท่ากับ33 บาท
100 เยนเท่ากับ33
กลมๆพันก็330หมื่นก็ 3,300
บาทใช่ ตอนนี้มันขึ้น แต่ก็ช่วยไม่ได้
มัน
กำลังจะฝากลูกสาวอาจารย์ธรซื้อใช่ไหมฮะ
ลูกสาวผมมีที่ไหนลูก
เอ้ยลูกสาวพี่เล็กซื้อ
ลูกสาวเป็นเล็กสนุก
นะฮะเป็นนาฬิกา
มีความสุขดีใช่ไหม
<laughs> มีความสุขดีครับ
แต่
เขาบอก
ฮะ
เวลาสอบเนี่ยหลับตาทำได้เลยเดี๋ยวนี้ เพราะมันอ่านแล้วก็ไม่รู้เรื่องหลับตาดีกว่า
อ๋อเหรอ ยากขนาดนี้เหรอ
<laughs> สอบเป็นหนึ่งอาจารย์ ทดสอบแบบทดสอบเป็นหนึ่งคือสูงสุดของภาษาครับระดับ
อ่า
มันยากอ่านไม่ออกเลย
แล้ว N2 ได้เหรอ
N2ได้แล้วได้แต่เมืองไทยแล้วครับ
เอาไปไหม
ไปเอาN1
ก็ตอนนี้หลับตาสอบอยู่ <laughs> เมื่อไหร่จะได้ N1 โอเคนะครับคุณผู้ชมเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศฟุตบอลโลกที่กำลังแข่งขันตอนนี้นะครับแล้วก็คงจะพอทราบกันแล้วว่าทีมไหน เข้ารอบบ้างเนี่ยเราก็จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวชมฟุตบอลโลกนะครับโทษทีไม่ใช่ฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโร
อืม
2016 ที่ตูเดอฟรอง
อืม
ที่ไหนเนี่ย พี่เล็กอ่านชื่อเมืองให้ผมหน่อยดิ
ลิ
ลิดเลิศเลยเลยนั่นลิดเหรอ
LI
ริว
อะไรสักอย่าง
ลิว
ริวมันอยู่ทางเหนือนะ
ครับทางเหนือ
อยู่ติดกับ นอร์มังดีแถวๆนั้นแคว้นนอร์มังดี สมัยก่อนผีเยอะ
สงครามมันเยอะใช่ไหมอาจารย์น้องมันดี
ก็ตายกันเป็น หมื่นๆเนี่ย
ใช่หลายหมื่นด้วยนะฮะก็อย่าไปดูเลยไป
อืม <laughs> ครูพี
ก็นี่ภาคเหนือผมไม่ค่อยชอบผมเฉยๆกับภาคเหนือของฝรั่งเศสนะ
ฮะ อ่า
ไอ้นี่เสา เขาเรียกอะไรหอไอเฟล
หอไอเฟล
ไม่ใช่เสานะฮะหอไอเฟลหอไอเฟลมุมนี้ดูเด็กปลาสเดลาอะไรวะ โอ้จำชื่อไม่ได้ช่างมันเถอะซื้อหนังสือผมมานะเขียนไว้อย่างนั้นนะแต่จะนั่งรถไฟ ใต้ดินขึ้นมาสถานีนี้เนี่ยมุมเนี้ยจะเป็นมุมนี้เลยครับมองไปสวยมากนะฮะแล้วก็ในปารีสเนี่ยมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแล้วก็ อยากไปทำอะไรพี่ได้อยากไปทำอะไรเคยไปแล้วนี่
ไม่เคยฝรั่งเศสผมยังไม่เคยไปเพียงไปถ่าย
อ๋อเหรอ
ที่ขึ้นเครื่องที่สนามบินอย่างเดียว
งั้นไม่นับก็ได้เอาไป
ในวันนี้ก็ถือว่ามันยังไม่ได้ไป
น่าไม่อยากไปอ่ะ
อยากไปครับแต่ไม่มีคนพาทัวร์
เอาเงินไปดิ
ได้
เห็นไหมนี่ มันต้องอย่างนี้
<laughs>
ฝรั่งเศสอะฮะปารีสมันทุกอย่างของฝรั่งเศสปารีสเมืองที่สวยที่สุดในโลกไม่ต้องคิดมาก
อืม
นะฮะ
เหรอ
นี่อ๋อแง จะใกล้เคียงกับปารีสก็มีโรมแต่โรมผมว่ามันจะคนละแบบถ้าเกิดเราพูดเดี๋ยวที่เที่ยวนะปารีสเยอะกว่า
อืม
นะฮะแต่โรมมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งอะสู้ๆคล้ายๆกันแต่ปารีสเยอะกว่า มีหอไอเฟลที่สวยงามมากมีขโมยเยอะ
มีพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์เพียบเลย
เนี่ยไปเดินเคยไปเดินตอนกลางคืนไหมใต้หอไอเฟล
ไปมาทั้งกลางวันกลางคืนหอไอเฟลนี่ไป10 ครั้งได้
เป็นตอนคืน
ไปบ่อยกว่าเสาชิงช้ามั่นใจ
ที่ไปเจอพี่มืดทั้งหลายขายของ
พี่มืดก็จ่อมาแล้วต่อราคาอย่าไปกลัวเขาพี่มืดไม่ทำอะไรอยู่แล้ว
ไม่
เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเขาขายของเนี่ยเขาจะ ทำแบบพัดเต็นท์เนี่ยไม่เล็ก
อืมอืม
อย่างนั้นมันจะมีเชือกแล้วเวลาขายเนี่ยมันจะวางไง
อ่า อ่า
แล้ววางกระเป๋า
ครับ
พอตำรวจมาเนี่ยมันจะรวบ
รวบปุ๊บ
ผมแนะนำนะฮะอันนี้เดี๋ยวน่าจะลองทำกันบ้าง
อ๋อ
รวบเสร็จแล้วมันขึ้นฟุบเลยมันเดินได้เลย
อืม
ผมมันใช้เวลาสั้นมากในการเก็บของแบบเทศกิจมานี่ไม่ต้องห่วง
อืม
นะฮะเขาจะใช้วิธีนี้แล้วเขาจะรวบก็มีทุกเมืองในฝรั่งเศสมีทุกเมืองไม่ต้องไม่ในสเปนก็มีในยุโรปมีเกือบทุกเมืองแต่ถ้าเกิดไปแถว บอกโดแถวตูลูสจะไม่ค่อยมี
จะอ๋อครับ
นะมันจะมีน้อยหน่อยแต่ถ้าเกิดในปารีสนี่ไม่ต้องห่วงเดินกันอุตลุดถ้าเกิด ชุมแหล่งชุมชนนี่ควรจะที่จะมีพวกนี้เยอะก็ กาดูนอสสถานีรถไฟ คนก็จะอยู่แถวด้านนั้น
อ๋อ อืม
พวกนั้นไม่ค่อยห่วงนะพวกนั้นเขาไม่ค่อยทำอะไรหรอกฮะไอ้คนที่ทำก็คือหน้าตาเหมือนฝรั่งนี่แหละ
ฝรั่งนี่แหละ
พวกนั้นจะ
อืม
บุกยึดกระเป๋าเรา
อืม คนนั้นลายกว่า
ซึ่งแน่นอนว่าฮะมันต้อง
เนียนกว่า มันเนียนกว่าไงครับคน คือทำให้เราไม่สังเกตไงพวกไอ้ที่ฉกชิงของที่เป็นฝรั่งเนี่ยตัวฝรั่งเลยอะ
ก็ต้อง
ต้องระวังอย่างมาก
ถึงมากที่สุด
ครับ
ต่อ
สนาม แซง แชมแมง
ปารีสแซงต์แชร์แมงไง
อืม
ทีมไง ทีมฟุตบอล
อ๋อครับอืม
ของปารีส นะฮะก็ เก่งนะ
อืม
เก่งเนี่ยเก่งอยู่ทีมเดียว
<laughs>
บอกโดเมืองแห่งความ love เมืองนี้ผมชอบ มีหมดก็ร้านใหญ่ๆก็มีเหมือนกับที่ปารีสมีนะฮะแต่ขนาดร้านเล็กกว่าอยู่แล้วแต่เมืองสวยแล้วก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างจะปลอดภัยถ้าเทียบกับที่อื่นนะฮะ บอกโดเป็นเมืองที่ปลอดภัยพวกคนแก๊งล้วงกระเป๋าไม่ค่อยมี ค่าโรงแรมก็ไม่ค่อยแพงมาก
อืม
นะฮะแต่ตอนช่วงนั้นแน่นอนมันก็ต้องแพงกว่าปกติอยู่แล้วเพราะมันเป็นช่วงเทศกาล
ดูเป็นแบบบ้านเมืองสงบสงบ
กินไวน์ไง
โอ้
ไวน์ที่นี่
หวายที่อร่อยใช่ไหมอาจารย์อืม
ดังที่สุด ดังที่สุดในโลกอยู่แล้ว นะฮะก็ลองไปกินไวน์แล้วก็นั่งกระดิกเท้าเดินชมเมืองก็ได้สบายน้ำก็สวยแม่น้ำผ่ายไหลผ่านงดงามมาก ตัวเมืองก็เก่าเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนี่ข้าง ติดริมแม่น้ำฮะแล้วก็ข้างในก็จะมีเมืองเก่าเดินไปเดินมาได้สบายบอกโดเป็นเมืองที่ผมรู้สึกว่ามันผิดคาดไงที่แรกไปก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะอะไรมากแต่พอดูใช้ได้นะเงียบ
อืม
มันก็ไม่เงียบอ่ะใช้คึกคักใช้ได้คนเดินเงินเกลื่อนดีแต่ก็ตัวกระตึกเก่าเยอะ
ครับ
เมืองเก่าสวยแล้วก็ร้านอาหารก็มีพอสมควรนะฮะใช้ได้
อืม อืม ครับ
สนามฟุตบอลผมก็ไม่เคยไปนะฮะอยากไปสนามไหนก็คล้ายๆกันมันชื่ออะไรเนี่ยพี่เล็ก
บอกบอกโดนะครับชื่อ เดอบอร์โด
เดอบอกโด <laughs> ชื่ออนาถที่ชอบคน เดอบอกโด เซนเรมี่เมืองเล็กหน่อยฮะสนามนี้เล็กนิดหนึ่งเพราะว่าเมืองไม่เป็นเมืองใหญ่ฮะอยู่ติดกับระยอง อย่าไปดูมันเลย เห็นไหมสนามเล็กๆ
ใช้งบเท่าไหร่อาจารย์จะไปดูฟุตบอลครั้งหนึ่งเนี่ย
ไม่รู้ไม่เคยดู
เข้าบัตรเข้านี่แพงไหม
ก็เราซื้อตัวผีเอาแล้วแต่คู่
อ๋อตัวปียิ่งแพง
ไม่ก็ตัวแล้วแต่คู่กันไม่ได้จะดูคู่ไหนถ้าเกิดคู่ดู
อืม คู่ดูจะแพงขึ้น
คู่ดูมันก็ต้องแพงแต่คู่อย่างเอาอะไรนะเอาบาเนียใช่ไหม
บันนี้
แอลเบเนีย
แอลเบเนียเจอกับไอซ์แลนด์อย่างเงี้ยก็น่า
อืม
จะถูกหน่อยเพราะว่า <laughs> ถ้าเกิดฝรั่งเศสเจอสเปนอะไรเงี้ย
อิตาลีเจอ
มันก็แล้วแต่คู่ นี่มุมนี้ยังกระถ่ายมาจากโรงแรมผมเลยโรงแรมที่ผมนอนเนี่ยมุมนี้เลย
เยอรมัน โอ้จุดติดริมหาด
นี่หาดนี่มันนิสแน่ว่าทำไมหาดมันดูใสขาวไงหาดที่ผมไปดูมันไม่เห็นสีอย่างนี้เลยอ่ะเขาแต่งสีมาก็โอเค นะฮะ นิสเฮฮาที่สุด
ให้ฮาไงฮะ
ก็ไม่มีหาด ขับไปหน่อยเดียวก็เข้าคาสิโน
มีฟูมูลเปล่า
อืม
ฟูมูลไม่มีฟูมูลมีแต่เมืองไทยแต่ตอนนี้ฟูมูลก็เริ่ม low แล้ว
ทำไมอ่ะ
ช่วงมันช่วง low
มันโลตรงไหนอะ
เฮ้ย
มีฝนมีคลื่นอะไร
low มันฝนไม่ขึ้น
อ๋
ฝรั่งก็
คนมัน low แต่ถ้าเกิดไป
อ ก็ไปฟูมูลในห้อง
ฟูมูลในห้อง ดูมูลกับพี่เล็กอยู่ทุกวันดูจนเบื่อจะเตะโขกอยู่แล้วนะฮะยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเกิดไปสนามนี้ของนีสเนี่ย ให้เลือกนี่นะผมว่านีสก็โอเค มันขับรถแต่ต้องเช่ารถถ้าไม่มีเช่ารถแล้วมันไปจากเมืองสู่เมืองมันยาก
เช่ารถนี่อาจารย์เออตกลงใบขับขี่นี่มันยังไงนะ
ใช้ไปเถอะ
ก็ไปทำที่บ้านเราสากล
ไม่ใช่ดิ
สากล
สอนวิธีทำหน่อยดิครับผมจะไปทำบ้าง
ไปถึงชั้น
เอาเงินให้พี่เล็ก1,500 บาทแล้วก็อยู่เฉย
เอาบัตร ตัวจริงไปรู้สึกบัตรประชาชน
ๆไม่ใช่เลยพาสปอร์ตเราต้องใช้
แล้วก็ พาสปอร์ต
พาสปอร์ตบัตรประชาชนใบขับขี่
พอแล้วแล้วก็เงิน
แล้ว
แล้วก็ขึ้นไปชั้นสอง
ครับ
ไปที่ช่องเขียนว่าทำบัตรสากลไปถึงก็ยื่น
ครับ อืม
เขาก็ทำให้เลยไม่ต้องทำอะไรอ่ะมีรูป
ไม่ต้องสอบด้วยเหรอ
รู้สึกจะมีรูป
รูปสองนิ้วเฮ้ยสอบเสิร์ฟเลยไม่ต้อง
อืม
ไม่
สอบ
ไม่ต้อง
ต้องขับ
ใช้ถือว่าเรานั่นแล้วได้ใบขับขี่แล้ว
โอเคแล้วเวลาเราไปเมืองนอกอ่ะ
ก็ใช้ใบขาวที่เขาให้มา
เออ
อืม
แล้วใช้ใบขับขี่เราด้วยต้องเอาใบขับขี่เราไปด้วย
อ่า
ใบขับขี่อันนี้ครับไม่ครับเป็นใบขาวใช่ไหมไม่ใช่เป็นใบขับขี่แบบสากลอะไร
มัน
ใบขาวคือเป็นสมุดเหมือนสมุดพก
นั่นนะ อ่าฮะ
แต่ต้องใช้ประกอบใบขับขี่ของเรา
ใบขับขี่ตัวจริงของเรา
ใช่
อืม
แล้วยังไงต่อเวลาไปถึงเมืองนอกแล้วจะเช่ารถ
ก็วางใบ
ก็ใช้
อืม
แล้วก็บัตรเครดิตรูดปื๊ด
ขาวแล้วก็ ก็ไม่เห็นต้องทำอะไรเนี่ยก็วางใบขาวใบขับขี่แค่นั้นก็จบแล้ว ใบขับขี่ยังอย่างของผมใช้อยู่เนี่ย
ก็
ผมยังงงๆอยู่เลยเขามันอ่านอะไรวะ เพราะยังไม่
มันเป็นภาษาไทยหมดใช่ไหม
ใช่ของผมยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นรุ่นภาษาอังกฤษไง ของผมรุ่นเนี้ยรุ่นเก่า
อ๋อรุ่น
รุ่น
รุ่น
ตลอดชีวิต
รุ่นตลอดชีวิตตลอดกาล
เออ
อืม
อะไรเงี้ย
จะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อมันหาย
ใช่
มันไม่หายหรอกเพราะว่ามันลำบากมากสำหรับการเปลี่ยน อันนี้ก็20 กว่าปีแล้ว
อืม
อืม
ไม่ได้ห้ามดู เดี๋ยวก๊อปปี้แต่ปัญหาก็คือว่า
<laughs>
ใบขับขี่เนี่ย
ขอดูรูปหน่อยดิดูรูปดูรูปดูรูป
ดูจะเป็นนิสิตอยู่แหละ
นี่นะ แต่ละ เห็นไหมเห็นไหม ทำไมใกล้ใกล้ใกล้ๆนี่รูปสมัย
นิสิต
รุ่นแรกจริงมันใหญ่กว่านี้
ทำตั้ง
รุ่นแรกที่
รุ่นจริงผมทำไว้แต่มันหายไปแล้วอันนี้รุ่นปี 35ผมมีตั้งแต่ปี226
ครับ ของผมมันเปื่อย ประมาณนั้นครับ
นี่เขาไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้ว
ตลอดชีพอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
น่าสงสารจัง แต่คือคุณเมย์ดูดิมันไม่เห็นมีอันไหนที่
เออไม่มีอะไรบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษให้มันอ่านรู้เรื่องเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถ
แต่ต้องมีบัตรให้เขาไงผมเคยใช้บัตรข้าราชการหนหนึ่งไงก็ยังได้
อ๋อใบขาวใช่ไหม ก็แทน <laughs> ก็มีใบขาวไอ้ที่บอก
แต่ตอนนี้รู้แล้วตอนนี้เราเอาไปนะคุณผู้ชมง่ายดี
เอาแล้วต้องใช้เงินเท่าไหร่
ฮะ
เสียเงินเท่าไหร่
เจ๊
1,010 บาท
หมายถึงทำบัตรใช่ไหมกี่พันคือ
1,010 บาท
เหรอ
แล้วแป๊บเดียวเองใช่ไหม
ผมจำไม่ได้แล้วผมทำนานแล้ว
แล้วมันมีอายุการใช้งานไหม
ปิง
ปีเดียว
อ๋อ
ทำชั่วคราวพูดง่าย
มันเป็นเหมือนกับใบมันไม่ใช่ใบขับขี่สากลจริงๆมันเป็นใบแทน
ๆอืม
ใบ
ใบแปล
แทนใบขับขี่ อืม
อืม
มันไม่ใช่ใบแทนเขาเรียกใบแปลใบขับขี่มันก็คุณต้องเอาใบขับขี่ตัวจริงไปด้วย
อือหืออือหือแล้ว
ไม่ยากไม่ยาก
เวลาเราไปขับต่างประเทศเคยโดนตำรวจต่างประเทศเรียกไหม
บ่อยอยู่
แล้วถ้าทำไงเขาบอก
ที่ไหนถ้าเกิด ออสเตรเลียเนี่ยเรียก นิวซีแลนด์เนี่ยเรียก เขามันก็เซ็นใบสั่งแล้วก็เก็บใบสั่งไว้
เราไปจ่ายที่เมืองไทย
อืม
น่าเก็บไว้ดูเล่น แล้วก็ ออสเตรเลียโดนถ่าย
อืม
ก็
ก็รูปก็ตู่อยู่ที่สถานีออสเตรเลีย
แต่บางแห่งเนี่ยแต่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เดี๋ยวนี้เขาชาร์จที่นั่นเลย
ที่เช่ารถ
ที่เช่ารถเลย
เขาจะมาคิดตอนเราคืนรถ
อืม
แต่ถ้าเกิดในยุโรปยังไม่ค่อย
อืม
อืม
พยายามโดนจับมาสุดท้ายดิ
เออ
ไม่ได้ส่งมาไม่ทัน
พอโดนทุกอย่างทุกรูปแบบ
มาหมดเลยผมมีทั้งไฟสว่างไฟ
ไฟสว่างคืออะไร
ก็มันต้องถ่ายแฟลชไงเพราะว่าของเมืองนอกเนี่ยมันต้องถ่ายให้เห็นหน้า
อ๋อเวลาถ่ายรูปรถเมืองไทยไม่ต้องนี่ฮะ
อืม
เมืองไทยไม่เห็นหน้าเมืองไทยเห็นแต่กทรถกับไอ้ความเร็ว
อ่าฮะ
ก็ไม่เห็นแปลกไปสนใจแหละ
โอเคเออเดี๋ยวว่าจะไปลองทำดูสักหน่อย
อืม
นะถ้าลองแหละเดี๋ยวบอกให้กันนะผมจำจุดได้จุดไหน ที่โชว์เดียวโดนเนี่ย
โดนตรวจเหรอโดนจับเหรอเออนี่ประเทศอะไร
จะไปไหนนิวซีแลนด์นี่ชัวร์มาก
เออ
อ๋อแล้วมันใช้ได้ที่ไหนบ้าง
ใช้ได้ทั้งโลก
ใช่ ใช้ได้ทั้งหมด
เรื่องก็ขับมาแล้วแอฟริกาใต้ก็เคยใช้ในแอฟริกาก็ใช้ได้
อืม
ยังไม่เคย เห็นมีที่ไหนใช้ไม่ได้มันจะมีเขียนไว้ว่าวัน ประเทศที่ร่วมในสัญญาฉบับนี้แต่เขามีอนุสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งยังไม่เคยค้นแต่ก็คิดว่าได้ใช้ได้ทั้งโลก
อืมอืมน่าสนใจใครที่เวลาอยากไปเที่ยวแล้วแบบอยากขับรถเที่ยวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ
ง่ายแต่เราเทียบรถเที่ยวเองมันสบายชนก็สนุก
พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา ยังอยู่ที่ฟุตบอลยูโรอยู่เลยฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามากันได้ยังไงสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ